เสื้อสีเด้อ
เต้กูว่ากูคิดเลยเลยเรียกที่กูเอง กูจะรู้ตัวบ่มือดู
ตาเวียบัดเนี่ย
เดี๋ยว อันนี้บัตรเสียก็ได้กูเนี่ย นี่
เอออ้อยเวียเคย อ้อยเวียเคยกูตาเพชรสั้น เม่นกูตาเพชรอยู่หมปลอยฟังเนียนเนี่ยก็บานเลยตาเพชรได้เงี้ย
โยนของคอเลยเหมือนคาราเออเหมือนไอ้นั่นอ่ะ
ไอ้ยังงวนเดอะนะมันก็เตราบ้านมา นี่จ้าแต่แต่เลย
โยนของคอมันเหมือนคาวบอยเลย <laughs> โยนปุ๊บของคอเลยอ่ะ
យាយបើយួរម៉ូតង់នេះមួយកូនមួយបើយួរម៉ូតែឯងវាអត់សុខអាពាក្យតែអោរាស៊ីទៅគោវាផ្អើល
เสื้อสีแสดจังเลย <laughs> คนไม่ช่วยเสื้อสีแสดจังเลย
เสื้อสีแสดอย่าเข้าใกล้เด้อ สีเหลืองสีเขียวสีแดง
<laughs>
ไปไม่ได้ไป
เอาโยนโยน
จับเชือกมันเชือกสั้นเด้อ
ต้องกระโดดคุบเชือกเลยตะจน
แต่คุบเชือกได้ปุ๊บมันมาพุ่งเราปุ๊บ
ตะเบยกระโดดคุบเชือกเลยตะเบย
ก็เออเลย
<laughs>
เศษไอ้เศษจ้า เศษจ้าน่ะเวียกรอบกรอบ
เอาเอาตะเบยไปตะเบยตะเบยไปรัดทางโน้น <laughs> ชีโบชีเบแล้วเดินไม่ไหว
นี่เจียมันวิ่งไปทางอื่นไม่ได้ลวด
เรื่องเทศบาลจากบ้านเนี่ย ผมโตตัวโคเวีย
แต่ถ้าลวดตรงไหนที่มันโดดได้มันจะโดด <laughs> จะมุดปูตา
อ้าวโยนโยน โยน โยนเชือกไป
ไม่รู้จักชื่อเรียกมันวะไม่ได้ตั้งชื่อเรียกเหรอ
ไอ้ขาวไอ้เผือกไอ้ดอนอะไรก็ว่าไป ใช่ไหมแม่
ไม่รู้ <laughs> ทุกวันนี้เขามีชื่อเรียก
ตั้งชื่อเรียกวัวเนอะ
สัตว์ทุกสัตว์ชนิดแม้แต่แมวแต่หมา เรียกชื่อ
โอ้หนนตา
มาทางไหนเนาะ
ตาเสร็จงานแล้วนี่
มาแต่ใดเนาะ
มาจากงานศพบ้านไพศาลนี่
นี่
อืม นี่ตาเลียงยังมีธุรกิจทำนน
ตาเลียง ตาเลียง
แกยังมีธุรกิจทำเนี่ยตาเลียง
นี่ขับรถให้พระไปเรียนอีก
อืม
จังหวัด บุรีรัมย์
พระที่ไหนแม่
พระกระโดนนั่นแหละ หลวงตานัท
อ๋อเออแกก็ยังมีงานทำเนาะ
แกเรียน
เอาช่วงมันขี้เข้าเลย <laughs>
อีราบ้าก็มีเรื่องโอ้ยพูดบอกเส้นตัวเดียวก็ก็เราวิ่งเราวิ่ง บอกเส้นตัวที่
มันกำลัง
ยายง่วนมันเน่า
เบ่ง เบ่งขี้อยู่ก็เข้าเลยนั่น
ง่วนแต่อบรม ย้ำเคยยายง่วนเดอะจองหนังบานยายเรียบตรอเอง มันมือกระแสว่ากระแสเปราะแล้วอ่ะ
แค่ตัวได้เวียเวียเวียบัดโอ้ยจับได้บ่เนี่ย
โยน
อืม
โยนโยนโยน โยนเชือกใส่หัวมัน
กระแสไปโนลือพลึง อ๋อบอลอย่าเรียบตดพลึง ก็กี่จ้องบอลสูนอย่าเรียบตรอ
ไม่เหมือนในหนังเลยนะคาวบอยอย่างเงี้ย
เออ แน่ เวียได้มาปุ๊บแล้วไปโจรมันนี่
โยนโยนปุ๊บของคอวับเลยอ่ะ
ก็วิชานี่นี่ม้วนเข้าสุดยง กูนี่เฮ้ยจองกูนี่เฮ้ยยง เคยไปโน่นนี่ โนเต เยอะเข้าเยอะกินเอง เคยมีกระโดดยังก็อยากอย่านะ
โอ้พี่จนจะเข้าไปจับเชือกแล้วมั้งนั่นน่ะ
ต้องมีชื่อเรียก
เดี๋ยวมันไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ไปหานะมัน
เออ
มีแต่จองเวียหนุ่มมันเล่งเวียหนอนอ
โอโอเขาดีๆจนทำบานเลย เออได้แล้วได้แล้วอุ้ยอันไปอีกแล้ว
ว้า
รับไม่ได้
<laughs>
มันจะมีเชือกสั้นอยู่
ใกล้ๆเองก็กระโดดคุบเลยเมื่อกี้นี่เนาะ
แต่เพชรช่วยด้วย เพชรเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดกิ่ง
แต่เบยก็จะหน่อย
โอ้โอ้โอ้ไปเตะคอแล้วไปคล้องคอ
ก็ธรรมดาอย่างง้วนกี่เนี่ยเฮ้ยมือกู
ของคอเหมือนคาวบอยเลย
เอ
แบ่งคะแนน
อ
จับเอาเชือกจับเอาเชือก
มือ
อย่าเจ็บ
ต้องอ้อยยังง่วนจับ
มียายา เจ็บกูเจ็บตะกูเจ็บกระบายเจ็บตะกระบายสะดวก
นี่ก็ใบตะหวด
โอ้ตาจนเขาตาจนเขามันไม่กลัวเนาะแต่
เตตาเยยบ่ยอมกึดความยอมปล่อยไอซีซ้อนซึมเยยหนังจ่าซูน ตุกอ้อยเยยง่วนหัวจับ
เน่เน่
เมื่อจากกี่เทเทหอยจับมัน
นี่ตะหวดลูกไอ้กี่
เอ้ยไม่ได้
ไม่ได้
คือเวียเวียมันบ้านแจ้งหนักมันน้องเวียโนตนังกระเซ่กันนะ เซ่เวียก็เจียบหนู
กี่ไม่น่ากระแสสั้น
เตเตเวียได้
อ๋อ
เซ่เวียเฮ้ยเตเวียได้
ใครจะเป็นอัศวิน
จ้ะ ยายงวนจองก็มันมือปลึงมืออุ้ยแต่เนาะ เวงเตาอย่างนา
ตอนจองจนเมียนปลืงมันโดดเตยังรถโดยังเคยยังลูกแค่นี้เฮ้ย ยังก็มือเวียดเตเลยตัด
พี่จน คว้างคว้างงี้โยนเหมือนคาวบอยเลย เออ เอากว้างๆออกกว้างๆออกคว้างก่อนคว้างก่อนหมุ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 น
แต่ก็บ้านแต่ก็โตโลกรอเลย
เดินตันร่องจนได้หนึ่งจ้วลรัก
เออไปหาพี่จนแล้วมันชอบพี่จนอยู่คว้างเลยคว้างเชือกใส่หัวมัน
มีแต่ตะเบยคิดจริงๆติดเอง
แต่เบยอ้อยเต้าติดเถอะอ้อยถ้าก็เดินดูลูกโคย
ไอ้จุย
จะห่วงติด
ใจเล่นอยู่เกินเรื่องไม่ตัวเกินก็หายหมดไปแล้วแค่
ตอนนี้ต้องกรอนตะจักกีหนุ่มกรอนตะหวด
รอเรื่องจะจับบ้านจอเนาะได้ใหญ่เนาะ
จักอีตกกรอนตะหวด
เต้ตา
ด้วยเนี่ย
ตะหวด
ตาหวดตั้งแต่อยู่ปีกรอยเกิดมาลอเวีย อยู่มาลอเวีย
ก็ปล่อยได้ตัวลูกปล่อยก็เต้าปล่อย
เตอยู่ไอเอโนนะเดอะโมมาลอ
ใครบีหมดเนี่ย
ลอเวีย แน่ดอลบันจับจองปุ๊บเอ็งก็เดอะกันเองเลย
เอามันเข้ามุมเลยเข้ามุมเลยเข้ามุมเลย
เจริญไอ้โบยาก
เข้ามุมนั่นแหละมุมนั่นแหละ
โอ้ติงกูโมใจย้อมก็มันได้มือบานติดไอ้นี่ไอ้
นี่คือเราจัดพอเบอร์ ไอ้ก็สร้างจับจับสบายสบายจับเราจะบอกสบายสบายก็มาสร้างเลย
อ่า โอ้ลูกหัวไอเวียผางลูก มันจะจำ
จับ โอ้ไม่อยากไปทัน เออเออ
นี่ไอ้ลูดพอดลูกตะบัด
เรียบร้อ
แน่ให้ยาก
ย
อยากตี
ยากแล้ว
โอ้ย
<laughs>
ก็ไปที่นู่นแล้วไม่มีลูกอะไร
เลยเนี่ย
ออกทุ่งนาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เลย ไม่แต่
จบเลย
ไม่แต่ตาหวด
ว่าไอ้เจ๊ได้เวียนได้ทางอยู่
เด้งกู
จับไม่ได้ครับ
เลย เหตุ